สถาบันการเงินเตรียมปรับลดเป้าสินเชื่ออสังหาริมทรัพย์นะคะหลังเห็นสัญญาณการผิดนัดชำระหนี้มากขึ้นขณะที่ผู้ประกอบการกังวลปัญหาการเมืองทำให้ระมัดระวังในการเปิดโครงการใหม่ค่ะ นายปรีดีดาวฉายกรรมการผู้จัดการธนาคารกสิกรไทยยอมรับว่าการปล่อยสินเชื่อที่อยู่อาศัยปีนี้ชะลอลงจากปีก่อนเนื่องจากผู้ประกอบการระมัดระวังในการเปิดโครงการใหม่มากขึ้นเพราะกังวลต่อสถานการณ์การเมืองธนาคารกสิกรไทยจึงเตรียมปรับลดเป้าสินเชื่อที่อยู่อาศัยจากเดิมคาดว่าจะเพิ่มขึ้น 1.5 เท่าของ GDP ที่จะขยายตัวได้ร้อยละ 5 แต่ล่าสุดน่าจะขยายตัวเพียงร้อยละ 3 เช่นเดียวกับการปล่อยสินเชื่อทั้งระบบที่จะขยายตัวในอัตราที่ชะลอลงเหลือร้อยละ 8-9 จากเดิมที่คาดไว้ร้อยละ 10 รวมทั้งจะดูแลคุณภาพการปล่อยสินเชื่อมากขึ้นหลังจากหนี้ครัวเรือนสูงขึ้นและภาวะเศรษฐกิจชะลอตัวทำให้เห็นสัญญาณการผิดนัดชำระหนี้มากขึ้นแต่ถือว่ายังไม่น่ากังวล ล่าสุดธนาคารกสิกรไทยและบรรษัทตลาดรองสินเชื่อที่อยู่อาศัยหรือบตท.ได้ร่วมมือจัดซื้อสินเชื่อที่อยู่อาศัยวงเงิน 10,000 ล้านบาทหลังจากที่บตท.ได้ซื้อสินเชื่อที่อยู่อาศัยผ่านโครงการนี้ไปแล้วกว่า 5,400 ล้านบาทโดยลูกค้าที่เข้าร่วมโครงการจะได้รับอัตราดอกเบี้ยพิเศษ